ค่ะพี่เต๋าคะข่าวลือวงในยิ่งกว่าในวงก็คือเขาบอกว่า ผัวไม่อยู่แล้วภรรยาแอบไปกินคนสวนยังไงคะแม่
ก็เดาไม่ยากนี่คะ
ใครอ่ะแม่
โอ๊ย
แม่พูดมาเลยถ้าแม่รู้อ่ะเอาสอนย่อก็ได้อ่ะ
รู้มาแล้วบางส่วน
เป็นเงาภาพนี่รู้เลยเหรอ
รู้เลย
เพราะเป็นใคร
ไมเคิลแจ็คสัน
เออใช่
<laughs> นี่ก็แม่ก็เห็นแล้ว แล้วก็น้องเขาก็ยังสาวอยู่ไงเขาก็ยังมีความต้องการอยู่เขาก็ซัดจนผัวมารู้ที่หลังเขาก็หนีกันไปเรียบร้อยแล้วมันก็พูดยากอะเรื่องผัวเมียเพราะว่า
ก็ซัดกันซะ
อารมณ์ทางเพศมันตอบสนองกันได้ไม่เหมือนกันเนาะ
แม่ยังไง
มีนมมีผมมีกีพร้อมแล้ว
เฮ้ยมีตำแหน่งด้วยหรือเปล่า
อะไรนะ
มีตำแหน่งด้วยหรือเปล่า
ตำแหน่งอยู่ได้ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่กับเราตลอดไป
เป็นอย่างนั้นไปอีก
เขากินมาตั้งนานแล้ว
เขากินกี่คนอ่ะแม่
กินเยอะเขาเก็บแต้มกิน
เขาบอกว่ากินเนี้ยแล้วมันหลุดออกมาได้ไง
ความลับไม่มีในโลก กินกันในรถ ฉันพูดไม่ได้ถ้าพูดรู้เลย
แม่ต้องพูดเพราะว่าบางทีคนอ่ะมันจะเขียนคอมเมนต์แล้วมาด่าเราสองคนนะ
ไม่ด่าด่าไม่ได้มันพูดไม่ได้เดี๋ยวเขาฟ้องเดี๋ยวเขาฟ้องเดี๋ยวเขาฟ้อง
หาว่าเราโคมลอยหรือเปล่า แต่แม่ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
มีซุปเปอร์สตาร์3คนแต่นางฟาดไปแล้ว2คน
ไปสองคน
ก็ไม่ได้แต่งงานนี่
อุ้ยแม่ก็ยิ่งชี้ช่องไปเรื่อยเรื่อยแล้วว่า
ก็ไม่ได้แต่งงานกันนี่ไม่มีคู่ไหนแต่งงานมีซุปเปอร์สตาร์คนไหนแต่งงานอ่ะต้องทำตัวเป็นอะไรเหรอคะ เอาอะไรเหรอคะมันอย่างเงี้ยจะได้กิน
แอบแบลเหรอ
ต้องแบว ถ้าแบวผู้ชายชอบ